เรื่องเต็นท์
เต็นท์นะ เพราะว่าช่วงนี้มันถึงหน้าท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมครับแล้วก็อุทยานเปิดกันหมดแล้วแล้วก็เหมาะที่จะมาดูเต็นท์ที่
แล้วก็พวกอุปกรณ์แคมปิ้ง
Decathlon นะครับรุ่น 2 second 2 second มันหมายความว่า2วินาที2วิทำไมถึง2วินาทีเพราะมันกางง่ายมาก
โยนปุ๊บเสร็จเลย
พับใช่ถูกแกะออกจากซองโยนรับ1 2เสร็จเลย
โคตรง่ายไม่ต้องคิดอะไรเลยเนี้ย2 วิ
3นี่คืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นเต็นท์
พี่
family
โอ้ยเต็นท์นี้น่ารักเนี่ยเอาหัวเข้าไปนอน
ใช่ครับ ใช่ใช่สำหรับคนชอบหนาวหัวจะบ้าแล้วนี่มันเต็นท์โชว์อันนี้มันเต็นท์โชว์นะครับ
อ๋อเฮ้ยมันกว้างนะผมว่ามันโอเคนะ
กว้างกว้างพวกแบบที่นอนลมแบบแคมปิ้งไปเลย
โคตรเล็กเลย
ห่อมันจะเล็กใช่ห่อเท่ามือนะ
เล็กกว่าของผมอีกอะ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่ Decathlon สาขาสะพานใหม่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์กางเต็นท์เดินป่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยววันนี้ให้พี่ซีเป็นคนนำดูนะฮะนี่เดี๋ยวให้พี่ซีเป็นคนพาทัวร์หลายๆคนก็อาจจะคุ้นๆหน้าคุ้นๆตาอยู่แล้วฮะนี่เป็นพี่ซีที่เราไปทริปแรกด้วยกันในช่องผมนะแล้วก็อาจจะผ่านหูผ่านตาในช่องไก่จินทริป
ครับ สวัสดี
ตอนนั้นไปทำอะไรพี่
ปีนผาครับผมไปปีนผาครับผมใช่
อันนี้เราอยู่กันที่สาขาสะพานใหม่นะครับ
สะพานใหม่นะครับมาเจอกับซีซี่ได้เลยที่สาขาสะพานใหม่นะซีจะแนะนำเลยว่าเต็นท์อันไหนเหมาะกับเที่ยวที่ไหนอะไรนะหรือว่าเป็นเรื่องปีนผาเพราะว่าผมเป็น sport leader ด้านปีนผาเข้ามาถามผมได้เลย
เช็ดเท่ เช็ดโล
นะ อ่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ Decathlon สะพานใหม่นะครับกับช่อง Smile on Tour ทั่วไทยสบายกระเป๋าตังค์ใช่ครับ
ไม่ใช่โว้ย
พูดชื่อช่องถูกไหมไม่ถูก
ไปดู
อะไรนะช่องอะไรนะ
Smile Rider Thailand ครับ
Smile Rider Thailand นะครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงงั้นก่อนผ่านไอ้ตัวเนี้ยผมอยากรู้ว่ามันใหญ่
เดี๋ยวก่อนวันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรเต็นท์นะ
เรื่องเต็นท์แล้วก็พวกอุปกรณ์แคมปิ้ง
เพราะว่าช่วงนี้มันถึงหน้าท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมครับแล้วก็อุทยานเปิดกันหมดแล้วแล้วก็เหมาะที่จะมาดูเต็นท์ที่ Decathlon นะครับอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรครับ
เดี๋ยว
อ๋อของนี่เหรอต้องอธิบาย
พี่ต้องแนะนำดิใช่
อันนี้มันเป็นเต็นท์ Base M ก็คือ Base เป็นเต็นท์ซีรีส์ Base ก็คือเป็นเต็นท์สำหรับนั่งเล่นนะครับก็คืออาจจะมีโต๊ะข้าวเก้าอี้นั่งเล่นไพ่เกาจิ้งอะไรประมาณนั้น
เหมาะกับใครพวกนี้ร้อนไหม
เหมาะกับกลางหน้าร้อนเพราะว่าเต็นท์รุ่นนี้มันจะเปิดหน้าต่างได้กว้างนอนได้หน้าร้อนซื้อเตียงไปอันนึงนะครับพาดยาวเลย2เตียงนอนเลยสบาย อ่ะผมจะแนะนำอันนึงมือใหม่ถ้ามือใหม่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกลัวเสียตังค์เยอะเรามาเริ่มเลยด้วยการเต็นท์ที่ถูกที่สุดของเราอ่ะนี่คือเต็นท์ถูกสุดของเรานะครับเราเริ่มต้นที่ 1,000 บาทกางมาปุ๊บมันก็เป็นอย่างนี้เลยนี่อย่างนี้นะพี่เบา
โอ้
อันนี้คือเป็นเต็นท์เริ่มต้นนะครับเป็นเต็นท์แบบ self standing คือสามารถตั้งได้เลยนะมันแค่แบบแค่เสียบเสาไขว้อะแล้วก็เอาอันนี้มาเกี่ยวเนี่ยเอาไอ้เนี่ยมาเกี่ยวแล้วป้าบเข้าให้มันก็เป็นใช่แล้วก็เอาผ้าหลังคามาคลุมเสร็จแล้วก็เกี่ยวปลายจบแล้วนอนได้แล้วเนี่ยแค่นี้เอง
ง่ายๆเลย ราคา 1,000 บาทกันน้ำได้ในระดับไหนพี่
ถูกต้อง ระดับ 2,000 มิลครับมันจะมีทั้งขนาด2คนและ3คนนะถ้าเกิดไปคนเดียวแล้วอยากแบบชอบนอนกลางขาใช่ถ้าชอบนอนกลางขาเอาขนาด3คน
อันนี้ นอนกิ้งเลย 3 คนเป็นยังไง
3คนมันจะไซส์เท่านี้แหละแต่หน้าตาเป็นแบบนี้ ใช่ไซส์มันจะกว้างเท่านี้รุ่นนี้นะครับมันจะแพงขึ้นมานิดนึงแล้วก็มันจะสามารถเปิดหน้าต่างด้านข้างได้นะ
อ๋อ แล้วมันเข้ายังไงอ๋อฝั่งนี้อันนี้คือสำหรับ3 คนใช่ไหมพี่
ใช่ขนาดสำหรับ3คนใครเอาลูกบอลมาทิ้งไหม นะครับถ้าใคร
เฮ้ยสบายสบายอย่างเงี้ย
แบบไรเดอร์ biker ท่องเที่ยวนะครับก็จะใช้อันแบบนี้ได้นะครับมันจะแพ็คเล็กไม่ใหญ่มาก
ในราคาที่ไม่แพงเออพี่เดี๋ยวไอ้ที่ประกันความพึงพอใจคือประกันยังไง
ถูกต้องครับ คือว่าถ้าลูกค้าไปใช้แล้ว ยังไงไม่เหมาะกับกิจกรรมที่ลูกค้าทำอยู่อะไรต่างๆนานาที่เกิดจากการผลิตลูกค้าสามารถเอามาเปลี่ยนคืนได้นะครับมันเริ่มต้นด้วย2ปี
เป็น อืม
บางอย่างก็อาจจะมี3ปี4ปี5ปีอยู่ที่ซองมันจะเขียนอยู่อย่างเช่นอันนี้ถามว่าทำไมมันถึงคุ้มเพราะว่าแค่ 2,200 แต่รับประกัน5ปี
อ๋อ
เห็นไหมครับ
5 ปี
ใช่แล้วข้อดีของเต็นท์ตัวนี้ก็คือมันก็คือมันเป็น
มืดนะผมว่ามืด
รุ่น flashback ใช่ห้องนอนมันจะเป็นห้องนอนสีดำห้องนอนมืดประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยผ้าหลังคาเนี่ยมันเป็นเคลือบกัน UV ไว้มันจะสะท้อนความร้อน
อืมลมหนาวๆก็น่าจะเอาอยู่นะ
อยู่ จะสู้ลมไม่สู้ลมอยู่ที่ว่าวิธีเรายึดถ้าเรายึดได้ทุกจุดเนี่ยมันก็ภูทับเบิกก็ไม่กลัวครับ
อืมเห็นช่วงนี้เขากำลังไปสู้กันอยู่ผมก็ว่าจะไปสู้อยู่
ใช่ใช่ ไปสู้ภูทับเบิกพวกนี้ก็จะเป็นเต็นท์โยนเขาเรียกว่าเต็นท์โยนหรือเต็นท์กระด้งนะครับเนี่ยถ้าแบบท่องเที่ยวแบบว่าเป็นรถเก๋งอะไรเงี้ยก็พกแบบนี้ไปได้เลยรุ่น 2 second 2 second มันหมายความว่า2วินาที2วิทำไมถึง2วินาทีเพราะมันกางง่ายมาก
โยนปุ๊บเสร็จเลย
พับใช่ถูกแกะออกจากซองโยนรับ1 2เสร็จเลย
โคตรง่ายไม่ต้องคิดอะไรเลยเนี้ย2 วิ
3นี่คืออะไรใบหวยไม่ใช่นี่มันขนาด3นอน3คน
<laughs> อื
2 second 3คนซึ่งมันจะใหญ่มากๆนะครับนักบาสก็นอนได้นะเนี่ย210เซนนะ
ม เฮ้ยกว้างกว้างกว้าง
ใช่
4 กิโลเฮ้ยอันนี้ดี3คน
กว้าง4กิโลอะไรวะไกลมากเลยนะกว้าง4กิโลเนี่ย
ใช่ใช่มันต้องเหนื่อยทุย
หนักน้ำหนัก4กิโลกรัม
อ่าราคาก็คืออันนี้ถูกไหม
เป็นไงล่ะ อันนี้2คน 2,400 3คน 3,000
อ๋อพอกางมาเป็นอย่างนี้ถูกไหมโอ้ยนิดอันนี้แม่งน่าจะง่ายเลยแบบโยนเสร็จจบ
ใช่ ใช่โยนง่ายแต่ว่าข้อเสียของเต็นท์พวกนี้คือมันจะไม่สู้ลมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปสู้ลมอย่างภูทับเบิกเนี่ยถามว่ามันอยู่ไหมมันอยู่แต่ลูกค้าต้องแบบต้องยึดทุกจุดทุกจุดที่มันมีนะครับแต่หลักๆแล้วอ่ะ4มุมเนี่ยยังไงก็ต้องปักอยู่แล้วอ่ะพวกนี้ก็จะเป็นเต็นท์
ต้อง เอ้ย
family
โอ้ยเต็นท์นี้น่ารักเนี่ยเอาหัวเข้าไปนอน
ใช่ครับ ใช่ใช่สำหรับคนชอบหนาวหัวจะบ้าแล้วนี่มันเต็นท์โชว์อันนี้มันเต็นท์โชว์นะครับ
อ๋อเป็นโมเดลเป็นโมเดล
คือใช่โมเดลว่าเนี่ยเรามีรุ่นนี้หน้าตามันเป็นแบบนี้นะเราจะได้ไม่ต้องกางเพราะมันใหญ่มากๆไอเนี่ยมันจะใหญ่แบบอยู่เป็นครอบครัว4คน
อ๋อโคตรอลังนะ
ใช่ ใช่ฮะ
2 เมตรกว่า
สูง190หน้ากว้าง240เก็บกลางเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าไปอยู่สัก2คืนอย่างเงี้ย
อ๋อ จะสบาย
แล้วไปเป็นครอบครัวสบายครับเพราะมันยืนได้ห้องนอนโอ่โถงกว้างขวางกว้างขวางกว้างนั่นแหละ
<laughs> ไม่ชอบ
อันนี้ก็จะเป็นพวกนี้ห่อเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเต็นท์
อ่ะ
trek trek ก็คือเดินป่าก็คือมันเป็นซีรีส์ trek มันจะเบาเสาอลูผ้าบางเบา
อ่า กิ
บางเบ้าบางเบา
เบาๆ
บางเบาเบา
2.7นะ
ใช่ใช่ครับ อ่ะอันนี้นะเป็นเต็นท์เริ่มต้นเป็นเต็นท์ family เริ่มต้นมันจะเกือบใหญ่แต่มันไม่ใหญ่มันกลางๆแต่ตัวนี้มันจะยืนได้ไงแต่แกก็น่าจะยืนได้มั้งสูงเท่าไหร่เรา120ป่ะ
ไม่หรอกนี่มันก็ใหญ่มากแล้วนะ 165
อ๋อโอเค
นี่มันโอเคนะมันแบบไม่ต้องมีไฟชีตอะไรแบบวุ่นวายนั่งข้างหน้าได้เลย
ใช่ อ่ะวันนี้มาพบกับผมครับกับช่อง Smile Rider Thailand แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็น
สำหรับวันนี้เรามาสอนชงชาถุย เฮ้ยมันกว้างนะผมว่ามันโอเคนะ
กว้างไม่ใหญ่
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่พี่
น้ำหนักนะครับผมก็น้ำหนักประมาณ62 สูง 175
ไม่ใช่พี่เต็นท์โว้ย
อ๋อเต็นท์เหรอเต็นท์น้ำหนัก6โลครับ 6โล 7ขีด6โล 7ขีด
6 โล อันนี้ก็น่าจะเป็นถ้าเผื่อเป็นพกไปกับรถยนต์น่าจะโอเคเนาะ
ใช่กว่าครับโอเคเพราะมันค่อนข้างใหญ่และหนัก
ร้อนไหมอะไรยังไง
ครับถามว่าร้อนไหมก็อยู่ที่ว่าเราเปิด flysheet มันห่างจากตัวเต็นท์แค่ไหนนะครับถ้าเปิดให้มันห่างเราขึงดีๆให้มันห่างนะครับลมก็จะ flow เข้าก็จะโอเคครับ
อ่ะมันมีตัวเนี้ยที่ผมสนใจมากๆเพราะว่ามัน
ตัวไหนตัวนี้เหรอจะเป็นต้นไม้ต้นอะไรนะ
ใช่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 อันเนี้ยแหละดีมากเลยถุย
เฮ้ยอันนู้น ตัวนี้จะ2ประตูครับเป็นชื่อรุ่น Two Second Easy เป็นตัวที่ได้รับรางวัล Innovation เรื่องเต็นท์ของเราในต่างประเทศนะครับ
อืม
มันดีไซน์ที่ฝรั่งเศสเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสนะครับผม
อืม
ใช่มันเป็นโครงที่แบบ
อืม
auto นะครับและชื่อของมันคือ Two Second ทำไมถึง Two Second ก็2วิเหมือนเดิมก็อันนี้กด2ข้างปั๊บแค่นี้แล้วก็รวบเก็บเข้าซองได้เลย
คือ อ่า อืม
ตอนกลางเราก็แค่ยกอันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ดึงสายสีแดงโบ๊ะนะโบ๊ะเสร็จแล้ว2วินาที
จบแล้วโคตรเฟี้ยวปกติกางเต็นท์ก็ประมาณ15 นาที20 นาทีนะเต็นท์หนึ่ง
ใช่เหรอเร็วไปวะอย่างน้อยอะครึ่งชั่วโมง ส่วนตัวผมใช้แว้นมอไซค์เที่ยวเนี่ยผม
<laughs> อ่าใช่ใช่ผมมีปัญหา
บางทีไปถึงที่กลางเต็นท์มืดแล้วเนี่ยเราจะมานั่งเสียบเสาป่ะไม่หรอกนะแล้วแบบบางทีฝนตกใช่ไหมเราออกจากหอแล้วดึงเลยแล้วก็เข้าไปเลยจบ
เออ เออใช่ใช่ใช่เพราะช่วงนี้ผมมีปัญหากับการกางเต็นท์เวลาฝนตกมาก
ใช่อันนี้พอดี มีปัญหาแล้วต้องทำไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
นอนโรงแรม
ไม่ต้องไปนอนโรงแรมดีกว่าสบายกว่าไปทำไมว่า
เขาบอกว่าเต็นท์ Decathlon ส่วนใหญ่จะเป็นเต็นท์ที่แบบกันลมแล้วลมมันไม่ค่อยเข้ามันจะร้อนๆหน่อย
ถูกต้องครับ
อืม
แต่ว่ามันจะมีบางรุ่นที่เขาพัฒนามาสำหรับให้เหมาะกับคนไทยแล้วซีซั่นหน้าปีหน้ามันอาจจะมีตัวที่มันเป็นมุ้งเยอะขึ้นนะครับผมตอนนี้เรากำลังพัฒนาเต็นท์กันไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อความนอนสบายถ้าเราไปมอไซค์ใช่ไหมอย่างด้วยวิถีชาว biker Smile Rider Thailand นะครับก็จะเป็นที่นอนลมเนี่ยมันอาจจะหนักไปถ้าแนะนำก็พวกแบบที่นอนลมแบบแคมปิ้งไปเลย
โคตรเล็กเลย
ห่อมันจะเล็กใช่ห่อเท่ามือนะ
เล็กกว่าของผมอีกอะ
ใช่เอาปากเป่าแป๊บเดียวก็เต็มนะครับ
แล้วอันนี้เดินป่าน่าจะสบายนะ
สบายครับอย่างนี้มันก็ถามว่ามันก็โอเคไหมมันก็โอเคนะ
เฮ้ยแต่อันนี้ผมเคยใช้เบาเบาเบามาก
เบา ใช่เบาเพียงแต่ว่ามันเกะกะมันกว้างขวางมันเกะกะ
ใหญ่ แต่ถ้าผมว่าถ้าเอาไปแคมปิ้งนอนอันนี้ก็โอเคนะลองนอนอันไหนที่แบบดูน่าสนใจอีกไหมพี่เอาสำหรับรถยนต์กันดีกว่ารถยนต์
น่าสนใจ รถยนต์ เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวถ่ายให้อ่ะเข้าไปนอนเข้าไปนอนเข้าไปนอน
คุณไว้ เขานอนนอนเลยเหรอ
มานอนเออนอนนอน
กระโดดได้ไหม
เฮ้ยกระโดดเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวพังเดี๋ยวแตกหนักเท่าไหร่เนี่ยจะกระโดด
ลังกาหลัง 80เอง
เออ
ขึ้นมา10 โล
เออ
เฮ้ยเป็นกำมะหยี่
เป็นไง เฮ้ยเป็นไงอ่ะนอนคว่ำเออไหนนอนตะแคงข้างตะแคงข้างคุกเข่าสิคุกเข่า
ใช่ใช่คุกเข่าไม่เจ็บนะ
จะ สวดมนต์ใช่ไม่เจ็บหรอกครับอันนี้ก็เป็นแบบที่นอนแบบพองลมเองนะครับเป็นรุ่นที่ยอดฮิตที่สุดของ
อืม
Decathlon แต่ตอนนี้ขาดตลาดอยู่ใช่ของหมดก็ตัวนี้เราซื้อไป2อันแล้วก็ต่อซิปให้มันเป็นแผ่นเดียวกันได้
ของหมด อ๋อแล้วไอ้เมื่อกี้ป่ะพี่อันนี้คืออันนี้ใช่ไหมที่ห่อเล็กๆก็แอบมีเสียงนิดนึง
ใช่ใช่ตัวนี้แหละ ใช่ใช่อันนี้มันจะเป็นพลาสติกข้างในมันจะมีก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เฮ้ยอันนี้นิ่มพี่
นี่อันนี้ตัวท็อปครับตัว 3,000 บาทเป็นแบบหนา
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เอ้ยแต่ผมชอบอันนี้ว่ะ
เราผิวสัมผัสแบบ ใช่ใช่ชอบเหมือนกันนอนสบายลืมโลกเหมือนกันเริ่มหนาวแล้วก็ต้องมีถุงนอนถูกปะ
ถูก
ถ้าไม่ได้นอนดอยสูงมากนะเอาแค่นี้พอ20องศานะครับ
อืม
20องศาก็จะเป็นตัว basic เริ่มต้นนะครับมีทั้งสีเขียวและสีฟ้ามีสีฟ้าจะเอาสีเขียวมีสีเขียวจะเอาสีฟ้าแต่เราไม่มีสีแดงอากาศหนาวบนดอย10องศา15องศาเนี้ยอาจจะต้องขยับมาอีกนะครับก็เป็นรุ่นที่มันหนาหน่อยก็จะมีแต่ตัวนี้มันจะมีรุ่นที่แบบเนื้อสัมผัสดีหน่อยนะ1,100 20องศาเหมือนกันแต่มันเป็นแบบ cotton อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นพวก10องศา15องศาก็จะมันก็จะหนาขึ้นหน่อยแล้วห่อมันจะใหญ่ขึ้นหน่อยเห็นไหม10องศานี่มันหมายความว่าเรานอนสบายที่10องศานะครับอาจจะบวกลบ5อันนี้ก็เป็นของเด็กอันนี้มันเป็นแบบพวกรุ่น trek รุ่นแบบถ้าเป็นซีรีส์ที่เป็นใช้เดินป่าเนี่ยมันจะเล็กนะครับก็คือยี่ห้อมันจะชื่อยี่ห้อ For Class ก็คือแยกรุ่นมาเลย
ไอ้พวกเล็กๆอย่างเงี้ยกันหนาวดีไหม
ดีครับใช่
อ๋อ
พวกมัมมี่มันจะเป็นทรงมัมมี่ต่างๆนานา
อืม
ใช่ใช่มันจะมีอีกคลาสหนึ่งก็คือเป็นดาวเลยเป็นขนเป็ดแล้วมันจะแพงมากด้วย6,000เล็กเบาและเก็บอุณหภูมิได้ดีครับใช่
โอ้0 องศาเลยเหรอ
ใช่เหมาะกับการไปนอนทะเลทราย เฮ้ยทะเลทรายหนาวนะ
หนาวกลางคืนไง
ผมเคยไปไอ้นั่นอะอะไรนะ3,000โบกอะ
อ่า
ตอนเดือนเมษาวันสงกรานต์เชื่อไหมตอนกลางคืนแม่งแบบ
หนาว
หนาว20องศา
อ๋อนึกว่าจะมีหักมุม
เอาเหรอต้องเล่นปะ แต่แนะนำที่สำคัญเลยต้องมีนะครับคือ ground sheet นะครับแต่ถ้าเรากางอันนี้เนี่ยเวลาเราเก็บเต็นท์เนี่ยมันจะสะอาดกว่าบางทีเราไปกางบนดินนึกออกไหม
อืม
เราก็ทำความสะอาดแค่ ground sheet เราไม่ต้องทำความสะอาดเต็นท์นึกออกไหมครับ
ใช่มันจะง่ายกว่าด้วย
ใช่ง่ายกว่ามีแผ่นปะซ่อมนะครับผมนี่เป็นไงล่ะ
อ๋ออันนี้เอาไว้ลองของ
แม่งซ่อมได้หมดทุกอย่างเลยนะดูดิถ้ารู้จุดรั่วถ้ารู้จุดรั่วไปแปะเลยแต่ว่าแต่ถ้ามันเป็นตรงตะเข็บมันจะยากนะหรือจะเป็นแบบเทปก็ได้ครับ
ได้เหรอ อ๋อ
ใช่
เฮ้ยดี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 
เป็นเทปแต่เทปเนี่ยมันจะเป็นแบบทรงยาวไง
อ่าอันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะว่ามันมี
นึกออกไหม แล้วแต่เราจะ adapt ได้ใช่ครับสิ่งสำคัญอีกอย่างคือสมอบกนี่ขาดไม่ได้เลย
อยากรู้มากว่าแต่ละแบบมันต่างกันยังไงบางอันแฉกบางอันเหลี่ยมอะไรเงี้ยมีแฉกมีเหลี่ยมมีตัวเล็ก
ใช่ มันก็อาจจะลงลึกมันก็จะแน่นขึ้นไงมันลงลึกไงครับใช่
อ๋อ
สุดอะลงสุดอะ
อ่า
แต่ว่าเราจะมีสมอพิเศษอีกสมอของพวกเต็นท์ trek หรือว่าเต็นท์เดินป่ามันจะเป็นอลูแบบเบาๆเพื่อไล่น้ำหนักเบานะครับแต่มันจะเล็กอันนี้เป็นเขาเรียกว่าสมอทรายหน้ามันจะกว้างหน้าสัมผัสมันจะกว้างเห็นไหม
อืม อ่า
อันนี้สมอดินแข็งนะครับมันจะมีหัวเป๊กมาสำหรับ ตอกและยึดนะหัวมันจะใหญ่เห็นไหมครับข้อดีของมันก็คือมันใหญ่หนาแข็งแรง
อ่าหวดได้เต็มที่
ใช้สำหรับ หวดลงแบบพวกดินแข็งๆพวกแบบดินที่แบบแข็งมากๆนี่ค้อนนี่ค้อน
ที่ อ่า
เราใช้ด้านนี้ทุบปาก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 เอาด้านนี้เหรอ
ไม่ใช่
ค้อน50 บาทอย่างเงี้ยดูดิซื้อไปเล่นยังได้เลยเนี่ยซื้อแบบจ็อกกิ้งอะโยน3 อัน
<laughs>
มันมีโต๊ะยาวนี่แหละที่มาใหม่ที่ตอนนั้น Smile Rider Thailand ยังไม่ได้รีวิว <laughs> ก็จะเป็นหลังยาวเพราะตอนนั้นมันหลังสั้นใช่ไหมตอนนี้ก็จะมียาวขึ้นมาอีก
อ่าใช่ จะอยู่แค่ตรงนี้
ใช่ใช่ห่อไว้นี่ห่อมัน
อืม
ก็จะทำเป็นหมอนอย่างเงี้ยมันพิงหลับได้เลย
อืมหรือมีตัวไหนที่แบบแนะนำอีกไหมพี่ที่แบบมาใหม่หรือว่าอะไรเงี้ยตรงแถวเนี้ยแล้ว
ถ้ามือใหม่แนะนำที่เขาใช้กันนะครับก็เป็นพวก basic ธรรมดาอย่างเช่นอย่างเงี้ย300 400 400 บาทแต่ว่านี่มันไม่มีพนักแขนนะ
อ่า
ใช่
300 400ก็เฟี้ยวได้แล้ว
ใช่แค่นี้และอันนี้นี่มาใหม่เลย limited เลยคุณซื้อไปนี่ครับ
limited อีกแล้ว
มาแล้วหมดเลยมันจะไม่เข้ามาอีก
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่พี่1,000 บาท
ตัวนี้ 1,000 บาทแล้วก็เป็นตะข่ายจะเย็นสูดมากๆยุงมากัดก็ทะลุ
มิด
<laughs> คือมันเย็นไงคือมันเป็นตะข่ายไงใช่ไหมลมมันก็ผ่านไปละคนชอบแบบเย็นตูดอ่ะ
<laughs> อ่า ถ้าเผื่อใส่กางเกงหนาๆบางทีนั่งแล้วมันแฉะๆตูดนะผมก็อึดอัดเหมือนกันรำคาญถ้าแบบร้อน
เนี่ยมันจะกระพือกระพือนิดนึงนั่งแบบสำหรับสายที่แบบนั่งชิลนะครับก็จะเป็นเก้าอี้พวกนี้แหละเริ่มต้นก็เป็น400
ๆผมหาพวกไม้เดินป่าที่แล้ว
ไม้เดินป่ามานี่เลยหรือว่ามันไม่ได้นี่หรอกแต่ว่า
นี่ อันนี้ที่ผมหาย
ใช่ถ้าเรามีมันช่วยเราเวลาเดินทางไกลได้ดีมากๆนะครับ
เยอะ อันเนี้ยเวลาตอนลงอ่ะผมชอบเอาห้อยไว้อย่างนี้แล้วก็จับ
ถูกต้องตอนลงจะกำหัวครับ
ผมรู้สึกว่า มันดีมาก
กำหัวแน่นๆครับชาว biker นะครับถ้ามีกระเป๋าแบบเขาเรียกว่ากระเป๋า duffel ใช่ไหมหลายคนจะใช้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ของผมจะใช้เป็นไอตัวอ่ะอุ้ยไม่ใช่ของผม
อ่ะ เขาเรียกว่าทรง duffel มันก็คือมันเป็นแบบผ้าแบบผ้ากันน้ำใช่ถูกป่ะ
เฮ้ย อ่า
ก็ลองดูครับลองใช้ดู
มีอะไรจะแนะนำอีกไหมพี่
ประมาณนี้ ถ้าเกิดกระเป๋าใครไม่กันน้ำนะใช่อันนี้มันเป็น plain cover ครับ rain cover and plain cover ก็คือมันสามารถห่อเพื่อที่จะใช้ขึ้นเครื่องโหลดใต้เครื่องแล้วมันจะแพ็คแบบบางทีเคยมีปัญหาที่เอากระเป๋าไป
อ๋อ
backpack เนี่ยที่แบบมันมีสายอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยเวลาเราโหลดใต้เครื่องการที่มี
อ่า
rain cover เวลาเราเดินทางหรือว่า backpacker หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากหรือว่าเราจะแพ็คของท้ายรถเนี่ยเราเอาเนี่ยคุมนะครับกันฝนอีกทีหนึ่งได้เป็นผ้านี่เลย
เฮ้ยโอ้โหโคตรหนาเลย
ผ้าหนาเลยใช่ผมใช้นี้อยู่ดีครับ
อืม
คนที่เดินทางแบบชอบ turn กระเป๋าอ่ะมีกระเป๋าหลายใบแล้ว turn ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะใช้ตัวนี้
มันปรับได้ไหมตัว70 90
มันจะปรับไม่ได้แต่ว่าตรงขอบมันนะครับขอบมันจะเป็นยางยืดใช่มันก็จะคุมแต่ว่าถ้าของข้างในมันไม่เต็มใช่ไหมมันจะกระพืออย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็คุมหมดแหละมันก็กระพือว่า
เป็นยาง อืม
Smile Rider เนี่ยเขาไม่ธรรมดา
ทำไมพี่
เขาไปต้องมีลากรถแน่นอน
อ่าลากชัวร์
มีลากรถเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสร้างภารกิจให้เขา อันนี้นะครับเป็น carabiner แบบไม่มีตัวล็อกใช้ผูกเปอะไรก็แล้วแต่นะครับผมปีนผามารับน้ำหนักได้2 ตันนะครับ2 ตันเท่ากับกี่กิโลกรัม
2,000
2,000 กิโลกรัม 2,000 กิโลกรัมเท่ากับกี่ตัน
2 ตัน
กูถามกลับทำไมเนี่ย <laughs> ในทริปหน้าช่อง Smile Rider Thailand นะครับเขาจะรีวิวตัวนี้ให้ชมว่าเขาจะเอาไปทำอะไรที่แบบถึกทนได้บ้างนะครับอันนี้เป็น carabiner แบบง่ายๆแบบใช้เกี่ยวอะไรก็ได้เนี่ยดูกันว่ามันลากรถได้จริงไหม
อ่า
ถ้าลากรถได้ก็คือมันเอาไปผูกเปแล้วนอนแม่ง
สบายมาก
สบาย
เดี๋ยวคนอาจจะยังไม่รู้ก็พี่ซีสามารถสอนได้ตั้งแต่ยังไม่มี basic ไปถึงปีนผาแบบ advance เลยนะ
ใช่ตั้งแต่ปีนแบบแฟดปลาทองยันปีนผาจริงใช่
อ่า โอ้โห เดี๋ยวผมเอา Facebook พี่ใส่ไว้ข้างๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะ
อ่ะถ้าใครอยากปีนผาติดต่อพี่ซีมาได้ฮะ
โอเค ชี้ไปเลยได้ใครอยากปีนผาอยากเริ่มปีนผาไม่รู้จะเริ่มปีนผายังไงมาหาผมที่ Decathlon
ในกรุงเทพได้นะ
สะพานใหม่ในกรุงเทพ
อ่า
นะครับผมก็มี community พาไปปีนผาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามันเปิดประเทศนะเราสามารถทำกิจกรรมได้ผมก็จะพาไปปีนเขาที่ต่างจังหวัดได้อ่ะงั้นเอาเนี้ยให้สมายไปรีวิวอ่ะรับไปได้เอาไปรีวิวด้วย
อ่ะ เฮ้ย ให้เลยเหรอ เฮ้ยพี่มันอันใหญ่กว่าแต่มันเบากว่าของผมอีกนะตัวเนี้ย
ใช่อันนี้เป็นอลูอ่ะเดี๋ยวดูนะว่าสมายมันจะเอาไปทำอะไร4 โมงนะอันนี้ของปีนผานะครับผม
อ่า
นะครับลองดูนะครับให้ไปรีวิว
โอ้โห
ให้ไปเลยเอาไปทำอะไรก็ได้ให้แบบให้มันถึกทนที่สุด
มันใช้งานได้นานที่สุดเอ้ยใช้งานได้เยอะที่สุดนะ
ใช่ อันนี้พี่ยุทธนะครับดู Quechua
Mountain Hiking ครับ
Mountain พูดผิดไม่ได้นะอยู่ Mountain Hiking นะครับเรื่องแคมปิ้งหรือว่าอะไรมาถามพี่ยุทธได้ที่ Decathlon สะพานใหม่เหมือนกันแล้วมีรายการของเขาด้วยนะชื่ออะไรนะมาหายุทธ
มันเป็นมหายกก็เป็นบทความ
มหายุทธอ๋อ
ในเพจของสะพานใหม่ครับเพิ่ง
น่าใช่ครับเป็นบทความ
อ๋อได้ครับ
ลงไปตอนแรก
ในเพจ
ถ้าใครมีคำถามอะไรที่แบบอยากถามมาเจอพี่ซีได้ที่ Decathlon สะพานใหม่โอเคพี่ขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับ ครับผม ครับผมยินดีครับเจอกัน
ขอบคุณครับพี่
ครับผมสวัสดีครับผมแต่ช่อง Smile on Tour เอ้ยไทยไรเดอร์ไทยแลนด์นั่นแหละไปชูอย่าลืมชมกัน
โอ้ไม่ต้องเลย
คลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะเจอผมมากคลิปหน้า
เจอ
เจอเดี๋ยวไปเจอกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอเร็วๆนี้ขอบคุณครับพี่
ครับ